แซ่บๆจ้า
ปลามาเยอะอยู่
อืม
อืม
ละมุนมาก คิดฮอดยายนวลเด้ <laughs> คิดฮอดแม่คิดฮอดลุงเด้เพิ่นมักกิน
อืม
<laughs> อุ้ยคำใหญ่ๆไปเลย พี่น้องคำใหญ่ๆไปเลยนะจ๊ะ อืม
มื้อนี้ผมได้โอ้ยพี่น้องปลาแซลมอนใหญ่ๆมาน้องเบียร์คิดอยาก มาฝากพี่ฝากน้อง มาพี่น้องมาคันกันเลยเด้อครับเด้อ มักตอนสำไดหั่นสำนั้นพี่น้อง โอ้ย อืม พี่น้อง เปิดผสมสีงามแห้งพี่น้อง แต่ก่อนเที่ยวก่อนน่ะพี่เอาเป็นตัวนวลเนาะ บัดนี้เฮาก็เลยบ่ได้ให้ไปเอาเป็นบ่บ่เป็นตัวพี่น้องเป็นชิ้นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย เห็นมันชิ้นใหญ่นะ อืม
มาจ้ะพี่น้องกินแซลมอนแซ่บๆจ้ะไว้ปลาสมค่ะพี่น้องค่ะ อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะกันหนุ่ยกับเบียร์ค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน แซลมอนค่ะ โอ้โห แซลมอนซาซิมิค่ะทุกค
อ่า
น บอสพี่น้องพูนะ งามแห้งจ้ะพี่น้องจ๋าแบบบักเอฟจัดมาแบบอลังการเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
มื้อนี้
มา
มื้อนี้บ่ได้เอามาเป็นตัวเลยพี่น้องเด้อ
หั่นมาแล้ว <laughs>
เอาเป็นชิ้นใหญ่ๆบักเอฟเลยตัวใหญ่โพดเนาะ
เป็นแพรเป็นแพรมาเลยนะคะ อันนี้ครึ่งตัวนะคะ ทุกคนค่ะ
คันเอาคันเอาตัวเป็นตัวมามันก็ใหญ่โพดเนาะ
อืมอันนี้ครึ่งตัวด้วยค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
ขออนุญาตครับ
อ้าวตะเกียบเขาอยู่ไหนนะ
นี่ไงขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ ลมหนาวมาแล้วนะทุกคน
ว้าพี่น้อง มักแบบได้หั่นตามใจเจ้าของ อืม
ว้าว
น้องเบียร์เพิ่นอยากกินหลายมื้อแล้ว
แซ่บๆจ้า ขอกินแบบใส่วาซาบิเนาะโอ้ป้าป้าเอาวาซาบิมา
อืม
อุ้ย ไม่น้อยนะ
<laughs>
เฮ้ย
มาเยอะ
หืม
ปลามาเยอะอยู่
อืม
อืม
ละมุนมาก อืม อืม
แซ่บพี่น้อง เส้นเลย
อืม
อืม
หวานเนาะ
หวานมันพี่น้อง
ละมุน หวาน เอ้า อันนี้ค่ะ หวานละมุนมากค่ะทุกคน มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกัน คิดฮอดยายนวลเด้ <laughs> คิดฮอดแม่
อืม
คิดฮอดลุงเด้ เพิ่นมักกิน <laughs>
โอ้ยแซ่บพี่น้อง อืมสาหร่ายอ้วน
อืม อืม
หั่นบ่ว่าเพิ่นหั่นจั่งใดพี่น้องหั่นบ่เป็นก็ขอโทษขออภัยเนาะ
หั่นยังไงก็ได้ครับ
อืม
ที่มันอร่อย
อืม
ห่อสาหร่ายเนาะ
อืม หวานรัว
อุ้ยคำใหญ่ๆไปเลย
ใส่หนาๆนะพี่น้องครับมันยังเต็มปากเต็มคำ
นี่พี่น้องคำใหญ่ๆไปเล่นนะจ๊ะ แล้วก็ วาซาบิหน่อย อืม เข้ากันมาก
หอม หอมสาหร่ายเนาะ มันจะเป็นส่วนท้อง ผมมักกินแต่ก็วาซาบินี่แหละ <laughs>
ขอแบบ วาซาบิเยอะๆ ทำไมมันไม่ค่อยมี
อืม เต็มเลย
<laughs> นี่ไง อืม เอาแบบเขียวๆเลยทุกคน อื
<laughs>
ม อืม
โอ้โอ้ โทษโทษโทษ
ขึ้นจมูก
อืม ใส่สองคำเลยใส่สองตอนเบิ่ง
อืม
อืม ยั่วๆพี่น้องเลย กินนำกันเด้อครับผม
แซ่บๆจ้ะ
เต็มปากเต็มคำดีมากเลย
เข้าไปในเมืองมุกนะคะ ก็เลยไป ได้แซลมอนมา กินเหลือเราก็เอาไปดองนะคะ ก็แต่ว่าแม่หนุ่ยบ่ค่อยมากินดองก็สิเดี๋ยวสิแล่ให้เพิ่นกินสดๆเอาค่ะ แซลมอน
จริงๆแล้วป้าก็ชอบกินสดๆนะ
อืมเบียร์ก็ชอบกินสดมากกว่า
มันได้แบบว่า กลิ่นของแซลมอน รสชาติมาเต็มเลยนะมันมันมันหวาน
แต่ว่าการดองซีอิ๊วก็คือการถนอมแซลมอนนะคะทุกคน
อืมพี่น้อง
แบบเมื่อกี้
อืม
นี่แต่อย่างนี้ไปเลย ฉ่ำๆไปเลย ขูดวาซาบิทีนี้
ซุมก็เพิ่นอยากพี่น้อง
อืม อร่อย
โอ้โหอ้วนเนาะชิ้นนี้สวยเลยพี่น้องหั่นงามๆเลย ถามว่าความสุขมันอยู่ตรงไหนของคุณนี่แหละนี่มองนี่แหละครับ
มองมองกินครับ
อยู่มอง มองกินกับแมนกับคนที่เขาหักเขาบอกว่าอยากกินปลาแซลมอนเฮ็ดให้เขากินพี่น้องนี่ละมองนี่ละความสุข <laughs> มองนี่ละครับความสุขนี่ ไปกินน้ำกันพร้อม
อืม จิ้มโชยุอร่อย
ว่าบ่ ว่าบ่
แซ่บ ฟิน อืม
บ่ บ่บ่ค่อยแตะเลย <laughs>
<laughs> ซีฟู้ด
อืม
ทำน้ำจิ้มมาสองแบบค่ะ
ซีฟู้ดแตะเลยนี่
บางทีเราก็อยากได้ feel แบบ
อือหือ
ไม่กินรสจัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
รสยำปลาแซลมอน
ใช่ น้ำยำดีๆนี่เอง
พี่อุ่นนะครับ
อืม โอ้โห ชิ้นนี้ หนามาก อืม
คันผู้ใด บ่อยากอิหยังก็บ่อยาก บ่อยากไอ้เฮ็ดเองกินเองก็ไปกินร้านบุฟเฟ่ต์พี่น้องคุ้ม
มาค่ะ ใส่ปลาบ้างเอ้า ซื้อปลาแซลมอนมาทำไมไม่บอกผมอะ
ใช่อยากกินน้ำ ซื้อมาเสื้อไปก่อน
ไม่อยากกิน หั่นอีกไหม
หั่นอีก
หั่นเลย ต่อเลยค่ะ
หาบัดนี้ โอ้ย
เอาจริงๆนะ กินถ้าแบบกินแซลมอนนะ บุฟเฟ่อะคุ้มสุดแหละ จริงนะ อีหลีพี่น้องคุณนะ พี่น้องจ๋า ถ้าเบียร์แนะนำเด้อเบียร์แนะนำผู้ใดมากินแซลมอนเบียร์แนะนำให้ไปกิน
มากินหลาย
บุฟเฟ่ต์แม่น จริงๆมันคุ้ม
คุ้มจริง
มันไม่ มันราคามัน เนี่ยซื้อมาเนาะกับอันเนี้ย เบียร์ว่า กินบุฟเฟ่ต์คุ้มกว่าจ้ะ
อืม แล้วบัดนี้ อยู่ร้านเขาเจ้าเฮ็ดบักหนานะ
อืม
ผมว่าเป็น ปลาตัวหนึ่งเนี่ย ห้วยผู้หนึ่งกินนี่ก็เกือบเบิดเด้อ เอาเนาะ
ครึ่งตัวคนเดียวอ้วนนะ
อืม
ไม่รวมอาหารอย่างอื่น ใช่ไหม อืม
อร่อย อืม เนี่ย
อืม ทุกคนโอ
ตัดเลย้
ย บอก <laughs> มันก็โพด
รู้สึกว่าปลานั่งนี่
เออง่างนี่ อืม
เบิ่งก่อนว่าว่าว่าสิเหลือดองบ่
ละมุนมาก
อร่อยครับพี่น้อง บ่ได้จืดเด้อครับเด้อเนื้อมันเนี่ย หวานหวานออกหวานมันเนี่ย
ใช่
ผมมักแนวนี้ล่ะ
มีหน้าเขากินกัน
อืม
เนาะ
ใช่ ทำไมนวลอยู่นี่วะ มาขึ้นอย่าง
<laughs>
มึงเลือกสิคำว่าคอมเมนต์ในคลิปมึงเด้อพี่น้อง
แม่กับลุงเนาะ ชอบกินเนาะ
พวกเราพวกเราก็มากิน
ใช่ เวลากลับอุบลจะ ซื้อไปฝากเพื่อน
เมื่อกี้เนี่ย อันนี้ว่า ไอ้เหมือนสิซื้อไปฝากเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่มีเวลาเนาะเฮามาก่อน
มันไม่อยู่
เออเออ เพิ่นบ่อยู่ มา จัดเลยเด้อน่ะ
โอ้ย ฮะเอ๋
ไอ้ฟ้ากินแซลมอนไหมลูก หืม
หนูต้องเอาไปเบิร์นไฟให้มันให้มันสุกๆหน่อยนิดนึงแซลมอนไง
อะไรอ่ะ
แซลมอนไงซื้อมาให้
อุ้ย เอากินสาหร่ายหมดก่อนทำไมอ่ะเหอะ
ก็อยากกิน
มันมีอันเดียวหรอก
อดกินเลย
เป้าเลย
ครับ
เดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ใหม่เนาะ เห็นแล้ว
ครับ
อืม
พ่อ
อืม
แม่
ปูเล็ก <laughs> ปูหน้าครับเป็นเอาปูหน้ามาเลย อืม
อืม
เอาเอาเบาข้อ
เว้ย ได้เรื่องอยู่เด้อ <laughs> อร่อย อืม
แต่ว่า
อะไร
คันซื้อก็ซื้อมาแบบนี้มันก็สิคุ้มอีกแบบนึง
ไม่ค่ะ สำหรับคนกินน้อยเนาะอืม
อืม ผู้ขันเอามาเป็นตัวเลยพี่น้องว่าเป็นซ้ำว่าอายุคนแหละ ระหว่างเนาะ
อืม
อีดีนะครับมันชิ้นใหญ่ตัวใหญ่มากเลยอันนี้ขนาดยังไม่ตัดออกนะ เลื่อยคืบหนึ่งผลเนาะ
อืม เอาล่ะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องนะคะคิดอยากค่ะแซลมอนซาซิมินะคะทุกคน โตบักใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> หั่นแบบจุใจอะเราเราซื้อมาเนาะเราอยากกินชิ้นหนาชิ้นใหญ่แค่ไหนเราก็หั่นกินเองได้นะคะทุกคนค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปดองนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่ย่าเพิ่นสิ กินแบบสดหรือว่าแบบใดก็อ่าจั่งถามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์น้ำหนุ่ยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ